สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิรพลนาคำชื่อเล่นชื่อตั๊กเป็นหัวหน้าฝ่ายขายบริษัทจักรวาลคาร์เซ็นเตอร์ประจำจังหวัดยโสธรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือติดขัดปัญหา อยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถรถมือสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหรือเรื่องเครดิต หรือจะเป็นสอบถามในเรื่องของราคาตัวรถ หรือติดขัดต่างๆ ก็สามารถปรึกษาหรือขอคำแนะนำทางเราบริษัทจักรวาลคาร์เซ็นเตอร์มีคำแนะนำมีทางช่วยเหลือลูกค้า เรามีไฟแนนซ์ที่จะรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่ม ทุกเป้าหมาย หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ ติดเครดิตติดเครดิตบูโร เราก็มีทางเลือกมีไฟแนนซ์รองรับให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถาม หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 096-409-2316 พร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหาทางช่วยในการออกรถมือสองของลูกค้าครับ ทางเต็นท์เรามีรถมากมายให้ท่านเลือก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับผม ใครที่สนใจอยากปรึกษาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 096-409-2316 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ